พระธรรมวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดยานนาวา รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ปฏิบัติศาสนกิจ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เมตตาให้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดยานนาวา รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ปฏิบัติศาสนกิจ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในการนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี ได้เมตตาเยี่ยมเยียน และให้กำลังใจพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา วัดพรหมวชิรญาณ ระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2566